การศึกษาของกระทรวงศึกษาเนี่ยนะคะเกี่ยวข้องกับคนเป็นหลายล้านคน เพราะฉะนั้นการที่จะปรับเปลี่ยนหรือพัฒนาอะไรก็ต้องใช้เวลา แต่อย่างไรก็ตามก็ได้มีความพยายามทำต่อเนื่องอย่างตลอดเวลา ช่วงปีเศษที่เข้ามาในกระทรวงศึกษาธิการก็เห็นว่าได้มีการเพิ่มอุปกรณ์ให้ความรู้กับบุคลากรทางการศึกษาให้นักเรียนทางด้าน ไอ ที และภาษาอังกฤษมากขึ้นสำหรับตัวดิฉันเองให้ความสำคัญกับการเรียน coding ควบคู่ไปกับแปดสาระวิชาในหลักสูตรเป็นทักษะที่ คนสมัยใหม่โลกสมัยใหม่ต้องการ ขอยืนยันเบื้องต้นก่อนนะคะว่าไม่จำเป็นต้องใช้คอมพิวเตอร์ไม่ต้องทำไม่ต้องมีเครื่องอะไรทั้งหมดก็เรียน coding ได้จริงอยู่ coding เป็นภาษาคอมพิวเตอร์แต่เนื่องจากเรามีเด็กชั้นประถมปฐมวัยเราก็เลยเริ่มจาก Unplug Coding ไปก่อนเป็นการเน้นและสอนในด้านความคิดเป็นระบบให้คิดวิเคราะห์เพื่อจะแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันของแต่ละคนหรือแต่ละบริบทเมื่อเราเน้นเรื่องความคิดจึงไม่จำเป็นต้องใช้เครื่อง เราอาจจะใช้อุปกรณ์การเล่นหรืออุปกรณ์ง่ายๆที่หาได้ในบ้านเพื่อให้เกิดทักษะให้มีเหตุผลคิดวิเคราะห์วางแผนแก้ปัญหาเป็นขั้นเป็นตอนอย่างนี้ไม่ได้ทำผิดทำถูกแก้ไขใหม่ ทักษะที่พูดถึง สี่ห้า ทักษะนี้เราต้องการให้เกิดกับเด็กไทยโดยเรียน coding ค่ะเมื่อเก่งมากขึ้นแล้วก็จะมี plug น้อยๆคือเสียบกับเครื่องคิดไบรท์อะไรบ้างทำ robot อะไรแล้วก็ถ้าเก่งมากขึ้นก็จะ plug in เข้าไปในแอปพลิเคชันต่างๆเพราะฉะนั้นการเรียน coding จึงมีหลายระดับ มีการ อบรม ครู ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญเป็นตัวจักรที่จะส่งต่อไปให้ลูกศิษย์ในทุกระดับชั้นส่วนนั้นก็ได้ทำมาโดยต่อเนื่องเพราะว่าโรงเรียนเล็กๆที่อยู่ห่างไกลเนี่ยก็จะเข้าไม่ค่อยถึง แล้วก็ครูเขาอาจจะยังไม่ได้อบรมเพราะฉะนั้นเราจึงจัดโปรแกรมโดยเฉพาะที่คัดเลือกโรงเรียนที่อยู่ห่างไกลที่มีนักเรียนไม่มาก แล้วก็เข้าถึงยากเนี่ยนะคะให้เขามีเวลาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง coding แล้วที่ดีกว่านั้นก็คือว่าเรียนหลักการแล้วสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับการทำกะปิคลองโคนสมุทรสงครามอย่างนี้เป็นต้นการทำกะปิคลองโคนต้องเริ่มจากเก็บเคยต้องเอาไปตากแดดใส่เกลืออะไรต่างๆนานาเหล่านี้ ก็ทำให้เด็กได้เรียนรู้แล้วปราชญ์ชาวบ้านก็ได้มาร่วมการเรียนรู้กับเด็กไปด้วย การที่มี coding ในตัวเนี่ยจะช่วยทำให้เราเผชิญกับโลกที่มีการผันผวนที่เราเรียกว่า Digital Disruption ขณะนี้เราไม่รู้ว่าวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีมันจะก้าวกระโดดไปไกลแค่ไหน การเตรียมตัวเด็กให้เรียนวิชานั้นวิชานี้ก็อาจจะไม่ใช่คำตอบอีกต่อไป มันไม่ทันกับการเปลี่ยนแปลง ถ้าคนมี coding ตั้งแต่เด็ก แล้วก็เรียนเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ มีความชำนาญในการคิดวิเคราะห์ แล้วเราก็หวังว่าเด็กของเราในอนาคตอันไม่ไม่ไกล จะสามารถผลิตนวัตกรรมที่เป็นสัญชาติไทยขายให้กับต่างประเทศได้ จากเริ่มต้นถึงเดี๋ยวนี้ถ้าจะให้คะแนนคงจะให้คะแนนด้วยตัวเองไม่ได้ แต่จากความรู้สึกว่าคนสนใจมากขึ้นเข้าใจมากขึ้น ความสำเร็จตรงนี้การตื่นตัวของครูและนักเรียนมีความสำเร็จเกินครึ่งไปแล้ว เมื่อมีโอกาสอย่างนี้ก็อยากจะถ่ายทอดให้เกิดการเรียนรู้ให้กับคนไทย ให้กับนักเรียนไทย จึงได้คิดหลักสูตร Coding for All นะ Coding ของทุกชั้นปีทุกระดับชั้นสำหรับเด็ก แล้วก็ต่อไปนี้ก็ Coding for All for คนไทยทุกคน